เดี๋ยวเช้านี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดฮะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองหลวงของเรานะฮะที่นนทบุรีนี่เองนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดรสชาติของเขาเนี่ยเข้มข้นนะครับแต่ที่สำคัญขายดีวันละห้าร้อยชามคุณโอ้โหลวกก๋วยเตี๋ยวกันมือไม้แขนเขินไม่ปวดแล้วน่ะนะฮะ
ใช่ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
มิถุนาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดเปิดมานานกว่าสี่ปีครับอร่อยจนมีถึงสามสาขาไปแล้วครับในตอนนี้โดยสาขาที่ทีมข่าวไปไปอยู่นี่นะครับนั่นก็คือย่านชัยพฤกษ์
ค่ะ นี
นะฮะของนนทบุรีนี่เองไม่ไกลไม่ไกลเลยน่าไปลองชิมจริงๆเลยนะฮะคุณบัววันวิมลสิริวิบูลผลเจ้าของร้านบอกว่าสาขาเนี้ยมีอาหารจานเดียวเพิ่มเข้ามาด้วยนะไม่ได้มีแต่แค่ก๋วยเตี๋ยวนะครับนั่นก็คือข้าวผัดกากหมูอ้าวของโปรดอีกแล้วจ้าแบบนี้เลย
่ ค่ะ อื ม นี่
กากหมูเน้นเลยแป้งดูสิลูกเห็นไหมเต็มจานเลยอ่ะกรอบๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ โอ้โห น่ากิน
นี่แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะมีข้าวกระเพราสันคอหมูสับด้วย
ค่ะ
เขาเลือกแต่สันคอหมูเลยนะนุ่มๆเลยล่ะคุณเอ๋ยส่วนเมนูเด็ดที่ขายดีนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดนั่นเอง
ใช่ อืม
ใส่เครื่องแน่นมากๆครับหมูสับเขาก็น่ากินเห็นไหมฮะ
ค่ะ
หมูสับหมูชิ้นไส้หมูลูกชิ้นปรุงด้วยพริกป่น
อื้อหือ
ถั่วคั่วนะแล้วก็น้ำมะนาวแท้ๆเลยนะครับแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบๆให้ทานฟรีด้วยมันเข้ากันจริงๆนะ
ค่ะ ใช่ นอกจากนี้ยังมีอีก คุณพ่อ <laughs> มีลวกจิ้มนะคะ มีเล้งแซบขนมเปี๊ยะไข่เค็มอะไรอย่างนี้เขาก็มีเป็นไง
อยู่นี่
เยอะแยะเนาะ เต็มใบแบบนี้เลยนะคะ ลูกใหญ่จัมโบ้เลย แล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเจ้าของร้านเล่าถึงที่มาแล้วก็ชื่อของร้านพร้อมกันดีกว่าค่ะ
จ้ะ
ที่ทำไมถึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพราะว่าเราเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำเราก็เลยคิดว่าเออเอาความชอบตรงเนี้ยลองมาทำเป็นอาชีพดูแรกๆก็ไม่ได้ขายดีอะไรขนาดนั้นค่ะก็ขายไปเรื่อยๆคนบอกต่อไปเรื่อยๆสิ่งที่บอกว่าพริกคั่วเองถั่วคั่วเองของร้านบัวเนี่ยคือบัวรู้สึกว่ามันเป็นหัวใจหลักของก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แบบว่าถ้าตรงเนี้ยมันของดีมันสดมันไม่เหม็นหืนพริกหอมอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะลงตัวและที่สำคัญคือที่ร้านบัวจะใช้มะนาวสดมะนาวก็คือมะนาวลูกอะค่ะทำไมถึงชื่อร้านมิถุนาเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของลูกสาวเนี่ยแหละค่ะและเราเนี่ยก็ไปเจอร้านเนี้ยตอนเดือนมิถุนาเลยมันเป็นความบังเอิญจนที่แบบเออแล้วก็เคยคุยกับแฟนว่างั้นก็ชื่อร้านมิถุนาเลย
เคยเคยนับนับไหมคะว่าวันหนึ่งที่เคยขายได้พีคสุดที่ประมาณกี่ชามสำหรับก๋วยเตี๋ยวเราเอง
อืมถ้าเป็นสาขาแรกเนาะสาขาแรกเพราะว่าสาขาแรกเปิดมานานแล้วเนี่ยห้าร้อยชามก็เคยมาแล้วร้านใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมพุ่งเป้าไปที่อะไรนะฮะจะเป็นเกี๊ยวทอดหรืออะไรไม่รู้แต่ผมอยู่ที่จานก๋วยเตี๋ยวต้มยำจานนี้อยู่นะครับ
อืม โอ้โห
แกะไม่ออกจากหัวผมแล้วในตอนนี้ <laughs> เพราะว่าผมเห็นเขาใส่อะเครื่องมันแน่นมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นหมูสับ่
ใช
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะบางที่เนี่ยตอนนี้เห็นแม่ค้าบางทีอาจจะรีบด้วยเขาจะหั่นหมูมาเป็นชิ้นๆน่ะ
โอ้โห
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นสูตรโบราณเลยอะครับเนิร์ด
พี่เนย
เธอเกินไปแล้ว หน้าเธอพิมพ์มากเลยอ่ะ
เกินไปแล้ว
จริงๆด้วย
ใช่
เนาะและโดยเฉพาะมะนาวสดนะครับ
อืม
ความเปรี้ยวที่มันได้จากมะนาวอ่ะ มันต่างจากน้ำส้มด้วย
ค่ะ ใช่
อุ้ยน่ากินจังเลย
น่ากินมากไม่ไกลด้วย
อาหารที่ร้านราคาเริ่มต้นของเขาก็ไม่แพงอีก ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ละวันเนี่ยยอดขายสูงกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
โอ้โห ขายยังไงกันจ้าแม่คุณจ๋า
เยอะใช่ไหม เยอะมาก <laughs> เนาะ
อืม
เร็วๆนี้เขาก็มีเพิ่มอีกนะคะคุณพ่อจะเปิดสาขาที่สี่เพิ่มอีกนะอยากชิมก็แวะไปได้เลยนะคะร้านมิถุนาถนนชัยพฤกษ์ตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะนี่
ฮะ จ้ะ เปิด แปดโมงเช้าไปถึง สี่โมงเย็นนะครับ หยุดทุกวันพุธนะครับ หยุดเหมือนร้านตัดผมเลย
ใช่ <laughs> หยุดทุกวันพุธอ๋อ
ครับ แต่เขามี เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ ก็คือมิถุนาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง